แซวดีนัก แมทฟาดเข้าใส่ ส่งโมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของพี่สงกรานต์ เหตุเพราะหวานใจอย่างหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ เผยลงภาพคู่พร้อมแคปชั่นหยอกเอินเบาๆเรียกรอยยิ้มว่า หัวไม่แดงไม่มีแรงเดิน ทำให้ล่าสุดสาวแมท ภีรนีย์ ก็มีความเคลื่อนไหวเข้ามาส่งคอมเมนต์ตอบกลับที่ทั้งฮาและทั้งฟาดว่าเบื่อคนชอบเลียนแบบ พร้อมติดอีโมจิทำหน้าเซ็ง คาดว่าน่าจะแซวกลับสูตรสีแดงของหวานใจที่ก๊อปปี้สีผมตัวเองมาเต็มๆ หยอกกันไปมาน่ารักน่าเอ็นดูแบบนี้ เสียงเชียร์เลยสนั่นคอมเมนต์กันเลยทีเดียวว่าคู่นี้น่ารัก